G-View ถ้าไม่อยากให้คอมพิวเตอร์ของคุณมีปัญหาจุกจิกกวนใจ เลือกใช้เคสและ Power Supply G-View Advice มากกว่าที่คุณคิด ASRock Motherboard ที่เกมเมอร์และนัก Overclocker เลือกใช้
สวัสดีครับ พบกับ Intel Hawk Zone นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวเมนบอร์ดกันนะครับ ซึ่งเมนบอร์ดของทาง MSI นี้จะมีซีรีส์ Gaming ซึ่งเขาโปรโมทอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าหลักๆจะมี สาม ตัวนะครับ คือ Enthusiast นะครับ หรือว่าระดับพวกตัวท็อป Performance นะฮะ แล้วก็ Arsenal Gaming นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น Arsenal Gaming นะครับ Z หนึ่งเจ็ดศูนย์ ตัวเอ่อ Tomahawk นะฮะ ซึ่งเป็นบอร์ด Gaming ที่ราคาจับต้องได้นะครับ ในส่วนของฟังก์ชันและอะไรต่างๆนั้นจะเป็นยังไง เดี๋ยวพาไปดูครับ หน้ากล่องนะครับของทาง MSI ตัว Series Tomahawk ตัวนี้นะครับ Z หนึ่งเจ็ดศูนย์ เอ ก็ชิปเซ็ต Z หนึ่งเจ็ดศูนย์ นะครับ หน้ากล่องจะเป็นธีมสีเขียวนะครับ เหมือนเขียวลายทหารหน่อยนะฮะ ก็ไม่ใช่ธีมสีแดงหลักๆของ MSI ทั่วไปนะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าแหวกแนวออกมาหน่อยนะฮะ แต่ว่าตัวบอร์ดนั้นหลักๆแล้วก็จะธีมสีแดงเหมือนเดิมนะครับ ทางด้านหลังกล่องก็จะบอกมาหมดเลยว่าบอร์ดตัวนี้มีฟังก์ชันอะไรมั่งนะครับ ซึ่งดูแล้วก็รวมๆก็ถือว่าไม่ขี้เหร่นะครับ เป็นบอร์ดระดับ entry level ของ Z หนึ่งเจ็ดศูนย์ แต่ว่าฟังก์ชันก็ค่อนข้างครบครันนะฮะ เป็นยังไงเดี๋ยวเปิดกล่องก่อน แกะกล่องออกมานะครับ สิ่งแรกที่เราเห็นก็คือตัวบอร์ดนะฮะ ซึ่งทำผมตกใจนิดนึง กล่องสีเขียวนะฮะ บอร์ดดำแดงนะครับ ก็อันนี้ no comment ครับ อันนี้จะเป็นใบ checklist ซึ่งเขาให้มา ซึ่งคนที่ซื้อทั่วไปอาจจะไม่ได้นะครับ ขอบคุณที่ซื้อ Product จากทาง MSI นะฮะ อันนี้ก็ไปลงทะเบียนรับประกันอะไรของของเขาก็แล้วแต่นะครับ แต่แนะนำว่าซื้อมาแล้วควรจะลงทะเบียนนะครับสำหรับคนที่ซื้อมือหนึ่งมา เพราะว่าก็จะได้พวกสิทธิพิเศษอะไรต่างๆด้วย สาย SATA นะครับ อันนี้จะให้มา สอง เส้นนะครับ หนึ่งชุดเท่านั้น ดี วี ดี Bundle ซึ่งใน ดี วี ดี Bundle นี้จะมีในส่วนของ Driver ตัว Chipset Intel Z หนึ่งเจ็ดศูนย์ นะครับ แล้วก็พวกโปรแกรม Utility ต่างๆของเขา Quick Installation Guide นะครับ หรือว่าคู่มือการใช้งาน คู่มือการติดตั้งอะไรง่ายๆ ตรงนี้ อันนี้จะเป็น User Guide นะฮะ หรือว่าคู่มือที่ค่อนข้างละเอียดมากขึ้นนะครับ อะไรเสียบตรงไหน บอกแม้กระทั่งน็อตใส่ตรงไหนนะฮะ อันนี้เลย เดี๋ยวนี้บอร์ดรุ่นใหม่ๆเขาให้มาค่อนข้างเยอะนะครับ กับสาย label SATA ตรงนี้นะครับ จะเอาไปแปะสาย SATA ว่าอันนี้ได D อันนี้ได C อะไรก็แล้วแต่นะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างมีประโยชน์นะฮะ I O Shield นะครับหรือว่าแผ่นปิด I O Panel นะครับก็จะเห็นว่าเป็นธีมของ Gaming Series จากทาง MSI นะครับซึ่ง Gaming Series ที่ผมได้กล่าวไปมีอยู่ สาม อันนะครับไม่ว่าจะเป็น Enthusiast ตัว Top Performance ตัวกลาง หรือว่า Arsenal Series ซึ่งเป็นตัวล่างสุดจากทางจากทาง Tomahawk ตัวนี้นะครับแต่ว่า Pattern ก็จะเป็น Pattern เดียวกันทั้งหมด สำหรับบอร์ด Z หนึ่งเจ็ดศูนย์ Tomahawk นะครับหน้าตาหลักๆ ถึงแม้จะกล่องสีเขียวนะครับแต่ว่าตัวบอร์ดนั้นก็ยังเป็นธีมสีแดงของ Gaming MSI เช่นเดิมนะฮะตัวนี้ Socket CPU นะครับก็ หนึ่งหนึ่งห้าหนึ่ง รองรับ Skylake S นะครับก็ตามมาตรฐานของ Z หนึ่งเจ็ดศูนย์ ทั่วไปนะฮะในส่วนของ RAM นะครับก็จะเป็น ดี ดี อาร์ โฟร์ เช่นเดียวกับ Z หนึ่งเจ็ดศูนย์ ทั่วไปเหมือนกันนะฮะอันนี้รองรับ bus สูงสุดที่ สามพันหกร้อย ในโหมด โอ ซี นะครับเพราะฉะนั้นก็ ไม่มีปัญหานะครับกับบอร์ดระดับก็ราคาคุ้มค่าแต่ว่ารองรับ bus แรมที่ สามพันหกร้อย ถือว่าเยอะอยู่นะฮะข้างๆเอ่อยี่สิบสี่ pin power supply เช่นเดิมนะครับส่วนตัวนี้ก็ยังรองรับ แปด pin จาก power supply เหมือนกันนะครับบอร์ด Z หนึ่งเจ็ดศูนย์ นี้ก็ สูงกว่า เอช หนึ่งเจ็ดศูนย์ ตรงที่ เอช หนึ่งเจ็ดศูนย์ นั้นฟังก์ชันการ Overclock หรือว่าการปรับอะไรต่างๆ อาจจะสู้ Z หนึ่งเจ็ดศูนย์ ไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้น Z หนึ่งเจ็ดศูนย์ ไม่ว่าจะเป็น entry level หรือว่า enthusiast level นะฮะ ก็ยังจะมีฟังก์ชันการ Overclock อะไรต่างๆ มาค่อนข้างครบอยู่ดีนะฮะ ในส่วนของ expansion slot นะครับ ตรงนี้ก็รองรับ เอ็กซ์ สิบหก สอง อันนะครับ แต่ว่าถ้าเราต่อ Crossfire นะครับ ตัวนี้ก็ต่อได้เฉพาะ Crossfire นะครับ เพราะฉะนั้นก็ เอ็กซ์ สิบหก กับ เอ็กซ์ สี่ นะครับ ถ้าต่อ สอง ตัว ในส่วนของ เอ็กซ์ หนึ่ง นะครับ ก็จะมี สาม อัน แล้วก็ พี ซี ไอ ธรรมดาอีก สอง อันตรงนี้ Storage นะครับสำหรับ Z หนึ่งเจ็ดศูนย์ Tomahawk ตัวนี้ก็ยังมี เอ็ม ทู อยู่นะฮะ นอกจาก เอ็ม ทู แล้วเรายังมี SATA หก กิกะบิตนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หก พอร์ตนะครับ หก พอร์ตสำหรับ SATA และ หนึ่งสำหรับ เอ็ม ทู นะครับ อันนี้ก็น่าจะพอสำหรับการใช้งานทั่วๆไป มาเริ่มกันที่ Back I O นะครับ ตรงนี้ I O Panel ยังต้องมี พี เอส ทู กันอยู่สำหรับคนที่ใช้คีย์บอร์ด Gaming นะฮะหลาย ๆ ตัวก็อาจจะยังไม่รองรับในส่วนของ N-Key Rollover ในส่วนของ ยู เอส บี นะครับ เพราะฉะนั้นยังเป็นยังต้องใช้ พี เอส ทู กันอยู่ ลงมาจะมี ยู เอส บี สองจุดศูนย์ สอง พอร์ต อันนี้ต่อมาจะเป็น ดี วี ไอ ดี นะฮะ ทางด้านซ้ายของผมหรือว่าขวาของกล้องนะครับ ก็ยังจะมี ยู เอส บี สามจุดหนึ่ง นะครับ อันนี้ Gen สอง นะฮะ ทางด้านล่างเป็น เอช ดี เอ็ม ไอ ปุ่มนี้ Clear ซี มอส ครับผม ต่อมาเป็น ยู เอส บี สามจุดหนึ่ง Gen หนึ่ง นะฮะ แล้วก็พอร์ต อาร์ เจ สี่สิบห้า LAN แล้วก็บริเวณตรงนี้นะครับ จะเป็นเอ่อ สามจุดห้า มิลของ Audio Out แล้วก็ยังมี เอส พี ดี ไอ เอฟ Optical ด้วยเช่นกัน มาดูในส่วนของ BIOS นะครับ เดี๋ยวผมปรับเป็น Easy Mode ก่อนละกัน ตรงนี้นะครับ หน้า Easy Mode ก็ถือว่าใช้งานค่อนข้างง่ายนะครับ ตาม pattern เดียวกับพวกบอร์ด Gaming Series เอ็ม ห้า เอ็ม เจ็ด อาร์ เอ็ม เก้า อะไรก็เหมือนกันหมดนะครับ เพราะเป็น MSI Click BIOS ไฟว์ เหมือนกันตรงนี้ ในส่วนของฟังก์ชันที่แตกต่างนะครับ อย่างแรกเลย Game Boost ตรงนี้ อย่างที่เห็น มีอยู่แค่เปิดกับปิดนะครับ ซึ่งถ้าเราปิดก็เท่ากับ ซี พี ยู เราจะวิ่งที่ความถี่ สามจุดห้า กิกะเฮิรตซ์ ซึ่งตัวนี้เป็น ไอ ห้า หกพันหกร้อย เค นะครับ ตามมาตรฐาน ส่วนถ้า Game Boost On นะครับ จะ Overclock ไปที่ สี่จุดหนึ่ง กิกะเฮิรตซ์ โดยที่เราไม่ต้องไปปรับไฟหรือว่าปรับค่าอะไรเลยนะครับ ตรงนี้ถือว่าใช้งานง่ายนะฮะ แต่ว่าก็อาจจะความละเอียดในการ Overclock จะสู้ในส่วนของตัว พวก Gaming Series ไม่ได้นะฮะตรงนี้ มาดูฟังก์ชันต่างๆนะครับ ซี พี ยู จะเห็นว่าบอกกันง่ายๆเลยนะครับว่าวิ่งอยู่ที่ สามจุดห้า กิกะเฮิรตซ์ Base Clock เท่าไหร่นะครับมีตัวคูณเท่าไหร่จำนวน core เท่าไหร่นะฮะตามไฟอะไรต่างๆ ก็ดูตรงนี้ได้หมดนะฮะ Memory Bus เราวิ่งอยู่ที่ สองพันหนึ่งร้อยสามสิบสาม นะครับตรงนี้ แต่ว่าจะเป็น ดี ดี อาร์ โฟร์ Bus สามพัน นะครับ ซึ่งเรายังไม่ได้เปิด เอ เอ็ม พี Profile Storage นะครับต่อเป็น เอ เอส ซี ไอ Mode อยู่ตรงนี้ ซึ่งเราไม่ได้เสียบสาย Storage อะไรไว้เลยนะครับ Fan Info ตัวนี้ก็ยังสามารถปรับได้เช่นกันนะครับ ปรับว่าอุณหภูมิเท่าไหร่ เราจะให้รอบพัดลมเท่าไหร่นะฮะ ก็แล้วแต่ setting กันนะครับ เราสามารถอ้างอิงได้ สอง ค่านะครับ จาก System Temperature หรือว่าอุณหภูมิโดยรวมของ Mainboard หรือว่า ซี พี ยู Temperature อุณหภูมิของ ซี พี ยู ก็ปรับได้นะครับ ในที่นี้สามารถปรับแยกได้หมดนะครับว่าใช้ heading ของ header ของ ซี พี ยู หนึ่ง ซี พี ยู สอง System หนึ่ง System สอง System สาม นะครับ มีอยู่บนตัวบอร์ดนะครับ ก็ต้องลองสังเกตกันดูว่าอันไหนคืออันไหนนะฮะ ในส่วนของ M-Flash นะครับ ก็ไว้ Flash BIOS ง่ายๆ เมื่อเราเสียบ thumb drive เข้าไป Favorite ก็สามารถตั้งค่า Favorite ค่าของเราไว้ได้นะฮะ Hardware Monitor ก็เช่นเดียวกับหน้าเมื่อกี้นะครับ ต่อมาเดี๋ยวให้ดู Advanced Mode กันบ้าง Advanced Mode นะครับ สิ่งแรกที่เราเห็นแตกต่างก็คือในส่วนของตรงนี้นะครับ Background ของ Gaming Series ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ อันนี้ Tomahawk ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งอย่างที่เห็นตรงนี้ ในส่วนของฟังก์ชันอื่นๆนะครับ ก็ถือว่าไม่มีอะไรมากนะครับ ค่อนข้างง่ายดายการใช้งานตรงนี้สำหรับบอร์ด Z หนึ่งเจ็ดศูนย์ A Tomahawk จากทาง MSI นะครับ ถือว่าเป็นบอร์ดที่ระดับ entry level สำหรับเกมเมอร์นะครับ แต่ว่ายังใช้ชิปเซ็ต Z หนึ่งเจ็ดศูนย์ อยู่นะฮะ Z หนึ่งเจ็ดศูนย์ ในที่นี้ก็น่าจะรู้ๆกันอยู่แล้วนะครับ หลายๆคนสำหรับคนที่ไม่รู้นะครับ เอช หนึ่งเจ็ดศูนย์ ก็ใช้ได้นะครับ ฟังก์ชันรวมๆ คล้ายๆกัน แต่ว่า Z หนึ่งเจ็ดศูนย์ สำหรับคนที่ใช้ ซี พี ยู ตระกูลที่มีตัว K ลงท้ายนะครับ ฟังก์ชันการ Overclock อะไรต่างๆ ก็จะละเอียดกว่าในส่วนของ เอช หนึ่งเจ็ดศูนย์ นะครับ อย่างที่เห็นเลยในส่วนของ BIOS นะฮะ ฟังก์ชันอะไรต่างๆ ครบครันหมดเลยนะครับสำหรับนัก Overclock ก็ถือว่าค่อนข้างใช้งานง่ายตามแบบฉบับของ Click BIOS จากทาง MSI นะครับ ตัวนี้ตัวบอร์ดเองก็วัสดุอะไรต่างๆ ก็มีคุณภาพนะครับ ตีออกมาสีแดงน่าจะโดนใจเกมเมอร์ แต่ว่าอันนี้ก็ต้องอยู่กับความชื่นชอบของแต่ละคนด้วยนะครับ ว่าจะไปตกแต่งธีมสีเคสแนวไหนนะฮะยังไงต้องขอบคุณทางบริษัท MSI ประเทศไทยด้วยนะครับ ที่ได้ส่งบอร์ดตัวนี้มาให้ทดสอบ ยังไงวันนี้อิงและทีมงาน Overclock Zone ก็ต้องขอลาเพื่อนไปก่อน พบกันใน episode หน้า สวัสดีครับ